สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มาฟังคดีอาชญากรรมอีกคดีหนึ่งค่ะ ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ ฟังไว้เป็นบทเรียนสอนใจ เพื่อให้เราได้เรียนรู้แล้วก็เฝ้าระมัดระวัง ใช้ชีวิตอย่างมีสติในทุกๆย่างก้าวของการดำเนินชีวิตนะคะ เริ่มเรื่องเดี๋ยวเรามารู้จักกับสามีภรรยาคู่หนึ่งกันก่อนนะคะ ฝ่ายภรรยาชื่อว่าเจมี่วินสันสเปรย์วัย ยี่สิบห้า ปีเจมี่เธอเติบโตมาในเมืองเทโกอา รัฐวอชิงตัน เธอมีพี่น้องทั้งหมด สี่ คนค่ะ พี่สาวคนโตของเธอชื่อว่าแอมเบอร์มัวร์ พี่สาวคนโตของเธอเล่าให้ฟังว่าเจมี่เธอเป็นคนเปิดเผยและมุ่งมั่นกับเป้าหมายของเธอ เจมี่วินสันย้ายไปอยู่ที่พูแมนเพื่อเรียนต่อมหาวิทยาลัย แต่เธอก็ยังคงติดต่อใกล้ชิดกับครอบครัวของเธอ โดยเฉพาะหลานชายแล้วก็หลานสาวตัวน้อยของเธอ ทั้งน้องสาวแล้วก็พี่สาวของเธอกล่าวว่าเจมี่เธอเป็นผู้หญิงที่มีจิตวิญญาณแห่งการผจญภัย โดยมีอยู่ช่วงหนึ่งเธอได้ย้ายไปอยู่ที่มิสซิสซิปปีเพื่อทำงานที่เธอสนใจแล้วก็งานนั้นก็ดูน่าสนุกสำหรับเธอ เธอชอบลองอะไรใหม่ๆ ในตอนที่เธอมีความคิดที่อยากจะเรียนทำอาหาร เธอก็ไปเรียนทำอาหารอย่างจริงๆจังๆ แล้วก็มุ่งมั่น ไม่ใช่เพียงแค่อยากลองทำแล้วก็ลองเล่นๆสนุกๆ แต่เธอจะจริงจังกับสิ่งที่เธออยากจะทำมัวพี่สาวของเธอยังบอกอีกว่าเจมี่ไม่เคยหยุดที่จะสนใจเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบข้าง เจมี่ชอบเล่นดนตรีรวมถึงกีตาร์ด้วย เธอสามารถเรียนรู้แล้วก็เล่นเครื่องดนตรีทุกอย่างที่เธอชอบแล้วก็สนใจอยากจะลองเล่น เธอสามารถเรียนรู้ได้ภายในเวลาไม่กี่นาที นอกจากนี้เธอยังเป็นผู้หญิงที่ถนัดงานช่าง แล้วก็มีไหวพริบในงานด้านนี้ด้วยโดยเธอมักจะเสนอตัวที่จะช่วยซ่อมหรือว่าสร้างสิ่งต่างๆอยู่เสมอ โดยเธอจะคิดหาวิธีทำ หาวิธีสร้าง หาวิธีผลิตเพื่อให้สิ่งนั้นสำเร็จ เรียกได้ว่าเธอสามารถทำอะไรก็ได้หากเธอต้องการที่จะทำ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่เธอทำได้ดีมากๆ และเธอก็รักที่จะทำมากนั่นก็คือการทำอาหาร เจมี่วินสัน เธอเป็นเชฟดาวรุ่งที่คอยแสวงหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอเธอเคยทำงานที่ Black Cypress อยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็เคยทำงานที่เคลฟ ซึ่งเป็นเทศกาลอาหารในสโปเคนวัลเล่ และในที่สุดเธอก็อยากเปิดร้านอาหารของตัวเอง เธอไม่เคยหยุดนิ่ง เธอพยายามเรียนรู้เพิ่มเติม แล้วก็ปรับปรุงสิ่งต่างๆอยู่เสมอ เธอเป็นคนละเอียดรอบคอบ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เธอเหลือเวลาอีกเพียงแค่ สาม สัปดาห์ เธอก็จะเรียนจบปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยแห่งรัฐวอชิงตันและเธอจะได้ทำงานเป็นเชฟด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบห้า ปี เธอผู้นี้เป็นป้าแล้วนะคะ เธอเป็นป้าที่เอาใจใส่แล้วก็รักหลานๆตัวน้อยๆของเธอมากๆ เจสสิก้า ชไนเดอร์ น้องสาวของเจมี่คนหนึ่งกล่าวว่า ลูกชายตัวน้อยของเจสสิก้าเป็นโลกทั้งใบของป้าเจมี่ เธอเป็นป้าที่น่ารักที่สุด ส่วนสามีของเจมี่เขามีชื่อว่าเจคอบสเปรย์วัย สามสิบหก ปี เธอแต่งงานกับเจคอบในปี สองพันสิบเก้า แต่ในช่วงหลังๆความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยเริ่มแย่ลง เพราะว่าเจคอบเริ่มชอบที่จะควบคุมเธอ มัวและชไนเดอร์พี่สาวแล้วก็น้องสาวของเจมี่เล่าให้ฟังว่าเจคอบเนี่ยเขาเป็นคนใจร้าย เขาชอบควบคุม เขาชอบใช้ความรุนแรง เจมี่เคยมาปรึกษาปัญหาครอบครัวของเธอกับพี่สาวแล้วก็น้องสาวบ่อยครั้งชีวิตครอบครัวของเธอไม่ได้ราบรื่นเหมือนชีวิตครอบครัวของพี่สาวแล้วก็น้องสาวของเธอเลย เจสสิก้า ชไนเดอร์น้องสาวของเธอเล่าว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยเต็มไปด้วยความทารุณกรรมทางอารมณ์มาระยะหนึ่งแล้ว หลังจากที่ทั้งคู่แต่งกันมานานแล้วถึงเจ็ดปี ในที่สุดเจมี่ก็ทนพฤติกรรมของสามีไม่ไหวเธอจึงได้ยื่นเรื่องฟ้องหย่ากับเขา ตอนที่เธอขอหย่านั้นทั้งเจมี่แล้วก็เจคอบนั้นได้เกิดการทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรงค่ะ ในตอนที่สามีของเจสสิก้า ชไนเดอร์ไปรับตัวเจมี่ออกมาจากบ้านที่เธออยู่กับเจคอบนั้น เขาบอกว่าเขาพบว่าเจมี่เธอมีรอยฟกช้ำเต็มตัว แล้วก็ยังมีบาดแผลในบางจุดของร่างกายเธอด้วยตอนนั้นน้องสาวของเธอรับเจมี่มาอยู่ในครอบครัวของน้องสาวเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ จนกระทั่งเจมี่ยื่นเรื่องขอยุติความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการกับสามีแล้วเสร็จ และเธอต้องการไปขนย้ายของออกจากบ้านที่เธอเคยอยู่กับอดีตสามี ซึ่งการที่เธอจะไปขนย้ายของนี้ เธอได้ร้องขอไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในตอนนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองพูแมน ไรอัน แม็กแนนเน่ ก็ได้ไปช่วยดูความเรียบร้อยให้กับเธอเมื่อวันที่ สาม มีนาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ เพราะว่าเจมี่ได้โทรขอให้ตำรวจเข้ามาช่วยควบคุมดูแลความปลอดภัยให้กับเธอ ในตอนที่เธอกำลังขนย้ายของออกจากที่พักอาศัยที่เธออยู่กับสามี เพราะว่าเจมี่เธอรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย เธอต้องการให้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ด้วยตอนที่เธอขนย้ายของออกมา เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาใดๆกับเธอ ซึ่งตามรายงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก่อนหน้านั้นเจ้าหน้าที่แม็กแนนเน่คนนี้เคยได้รับแจ้งว่าทั้งคู่มีประวัติการทะเลาะวิวาทที่รุนแรงกันมาก่อน แต่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ยอมเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมถึงสาเหตุการทะเลาะวิวาท หลังจากที่เจมี่ย้ายออกมาจากบ้านที่เธออยู่กับสามี เจมี่ก็ย้ายไปพักอยู่กับเพื่อนในเมืองเทโกอา เป็นระยะเวลาไม่กี่สัปดาห์นะคะ แต่ในที่สุดเธอก็ย้ายไปอยู่ในรถพ่วงเดินทางของเธอ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นรถบ้านนะคะ ที่ Sebby Modern Well Mobile Court ที่ตั้งอยู่บน Pullman Military Hill เนื่องจากว่าการที่เธอย้ายมาอยู่ที่รถบ้านคันนี้จะทำให้เธออยู่ใกล้ที่ทำงานมากขึ้น หลังจากที่เธอเลิกรากับเจคอบ แต่เขาก็ยังคงเฝ้าเพียรโทรหาเธออยู่เสมอๆ ดูเหมือนว่าเขาไม่อาจทำใจยอมรับได้ว่าเจมี่กับเขานั้นเลิกรากันไปแล้ว จริงๆแล้วหลังจากที่เจมี่ทิ้งสามีไปได้ประมาณ หก สัปดาห์นั้น เธอก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ของเธอนะคะ ส่วนเจคอบนั้นความรู้สึกของเขายิ่งแย่ลงเรื่อยๆ เมื่อรู้ว่าเจมี่กำลังเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กับใครบางคนอยู่ ตอนนั้นเจมี่ไม่รู้ตัวเลยว่าเธอกำลังถูกสะกดรอยตาม และสุดท้ายก็ได้เกิดเรื่องร้ายกับเธอขึ้นจริงๆ วันนั้นคือวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ วันนั้นเจมี่ก็ยังคงโทรหาแล้วก็พูดคุยกับน้องสาวของเธอตามปกติ เจสสิก้า ชไนเดอร์ น้องสาวของเธอบอกว่าวันที่เธอและก็เจมี่คุยกันเป็นครั้งสุดท้ายนั้น เธอบอกว่าวันนั้นเจมี่ได้สั่งพิซซ่าหน้าไก่เบคอนมาทาน แล้วก็มีโทรศัพท์สายหนึ่งเข้ามา เจมี่จึงขอตัววางสายจากน้องสาว เพื่อจะไปรับโทรศัพท์อีกสาย ซึ่งเป็นสายของผู้ที่มาสัมภาษณ์งานของเธอ หลังจากที่เธอได้ยื่นใบสมัครงานไป ก่อนที่เธอจะวางสายจากน้องสาว พี่น้องทั้งคู่บอกลากันแล้วก็บอกรักกัน หลังจากวางสายเจสสิก้า ชไนเดอร์ก็ไม่คิดมาก่อนเลยว่านั่นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอจะได้คุยกับพี่สาวของเธอ ในส่วนของเจมี่ตอนที่เธอกำลังสัมภาษณ์งานทางโทรศัพท์จากนายจ้างที่มีแนวโน้มว่าจะรับเธอเข้าทำงาน ขณะนั้นเธอสัมภาษณ์งานเพื่อเข้าเป็นเชฟที่ร้านอาหาร Women and Children Free Restaurant and Community Kitchen ในกรุงวอชิงตัน ทันใดนั้นเจมี่ก็ถูกเจคอบสเปรย์อดีตสามีของเธอบุกเข้ามาทำร้าย แล้วก็ล่วงละเมิดเธอทั้งๆที่ผู้สัมภาษณ์งานของเธอยังอยู่ในสายสนทนาตอนนั้นเธอกำลังคุยโทรศัพท์กับผู้จัดการร้านอาหารที่มีชื่อว่าเมลิสาเบอร์รี่ จู่ๆปลายสายก็ได้ยินเสียงเหมือนผู้ชายคนหนึ่งจู่โจมเข้ามา ปลายสายสนทนาไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเจมี่ แต่เมลิสาได้ยินเสียงกรีดร้องของเจมี่ เธอเล่าในภายหลังว่ามันเป็นเสียงกรีดร้องที่เธอจะไม่มีวันลืมเลือนเลย ซึ่งต่อมาในภายหลังเมลิสาเบอร์รี่ก็ได้ขึ้นให้การเป็นพยานในคดีของเจมี่ด้วยนะคะเธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงทะเลาะวิวาท เสียงกรีดร้อง และสายโทรศัพท์ก็ถูกตัดไป หลังจากสายถูกตัดไป เมลิสายังคงพยายามโทรกลับไปที่สายของเจมี่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็ไม่มีใครรับสายของเธอ เธอจึงได้เปลี่ยนไปโทรแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง ในสโปแคน จากนั้นสายก็ถูกโอนจากเจ้าหน้าที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง ของสโปแคนไปยังเจ้าหน้าที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง ในวิสแมนเคาน์ตี้ซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เริ่มตรวจสอบสวัสดิภาพของเหยื่อที่คาดว่ากำลังถูกทำร้ายในทันที หลังจากทราบว่าผู้ที่ถูกทำร้ายขณะสัมภาษณ์งานคือเจมี่วิลสันสเปรย์เจ้าหน้าที่ตำรวจพูแมนจึงได้รีบพยายามติดต่อเจมี่แต่ก็ติดต่อเธอไม่ได้ เขาจึงติดต่อเจคอบผู้เป็นสามีของเธอในทันทีเพื่อพยายามค้นหาว่าเจมี่อยู่ที่ไหน ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบว่าใครคือผู้ก่อเหตุ จึงได้โทรหาเจคอบเพื่อสอบถามว่าภรรยาของเขาอยู่ที่ไหน หลังจากทราบตำแหน่งที่เธออยู่ เจ้าหน้าที่ก็รีบเดินทางไปตรวจสอบที่รถบ้านของเจมี่ในทันที เจ้าหน้าที่ไปถึงที่รถบ้านของเธอ ตอนนั้นก็เป็นเวลาประมาณ สี่สิบ นาทีหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุในเบื้องต้นตอนนั้นก็เป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ ที่เจ้าหน้าที่ไปถึงรถบ้าน เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถบุกเข้าไปค้นในรถบ้านได้ทันที เพราะว่ารถนั้นถูกล็อกอยู่ หน้าต่างและประตูถูกปิดล็อกอยู่ เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ พวกเขาจึงพยายามโทรติดต่อเจมี่อีกครั้ง แล้วก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์มือถือของเธอดังอยู่ภายในรถบ้าน แต่ก็ไม่มีคนรับสายเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงโทรกลับไปหาเจคอบสเปรย์อีกครั้ง เพื่อถามว่ามีทางใดที่จะเข้าไปในบ้านได้โดยไม่ต้องงัดบ้านเข้าไปหรือไม่ เจคอบจึงบอกให้เจ้าหน้าที่เปิดหน้าต่างแล้วก็หยิบกุญแจของเจมี่ที่วางอยู่บนโต๊ะติดกับหน้าต่างออกมาไขประตูเข้าไป เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปภายในรถพ่วง พวกเขาก็พบกับร่างของเจมี่วินสันสเปรย์เธอมีรอยฟกช้ำตามร่างกายแล้วก็ยังมีบาดแผลที่ลำคอ ซึ่งบ่งชี้ว่าเธอถูกบีบคอ และรอยช้ำต่างๆนั้นก็มีเลือดคั่งอยู่ทั่วร่างกายของเธอ เจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนั้น เธอน่าจะเสียชีวิตแล้ว ภายในรถพ่วงขณะนั้นมีความร้อนสูงมาก เนื่องจากเตาภายในรถถูกเปิดไว้ที่ระดับความร้อนสูงสุดหลังจากที่เจ้าหน้าที่พยาบาลฉุกเฉินมาถึงและพยายามช่วยชีวิตเธอ แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จเนื่องจากเธอเสียชีวิตในที่เกิดเหตุก่อนหน้าที่เจ้าหน้าที่จะเดินทางไปถึงแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเริ่มสอบถามพยานแวดล้อม ซึ่งก็คือเพื่อนบ้านของเจมี่ในบริเวณนั้นว่าพบเห็นอะไรผิดปกติหรือไม่ เพื่อนบ้านของเจมี่ได้เล่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฟังว่า เธอเห็นรถ เอส ยู วี สีแดงจอดอยู่หน้าบ้านของเจมี่ แล้วก็มีพนักงานของพิซซ่าโดมิโนกำลังมาส่งอาหารให้กับเจมี่ หลังจากนั้นไม่นานเธอก็ได้ยินเสียงกรีดร้องดังมาจากรถพ่วง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ติดต่อไปยังคนขับรถส่งของโดมิโนพิซซ่า ซึ่งพนักงานที่ไปส่งพิซซ่าในวันนั้นบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเขาได้ส่งพิซซ่าให้กับชายร่างสูงคนหนึ่งที่นั่งอยู่หน้ารถเทรลเลอร์ ซึ่งเขาดูแปลกๆ แล้วก็ดูมีความประหม่า แต่ว่าพนักงานส่งพิซซ่าก็ไม่ได้เอะใจอะไร หลังจากส่งพิซซ่าให้กับชายคนดังกล่าวแล้ว เขาก็กลับไป หลังจากที่เจ้าหน้าที่กำลังพยายามสืบหาตัวคนก่อเหตุตอนนั้นเองที่พ่อของเจคอบสเปรย์ก็ได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเจคอบลูกชายของเขาเนี่ยได้โทรมาแล้วก็ได้สารภาพว่าเขาเป็นคนสังหารภรรยาของเขาตอนนั้นพ่อของเจคอบไม่ทราบรายละเอียดที่แน่ชัดว่าลูกชายของเขาสังหารอดีตภรรยาด้วยวิธีไหนเพราะว่าลูกชายไม่ได้เล่ารายละเอียดให้ฟังเพียงแต่เขาโทรมาบอกมาสารภาพว่าเขาได้สังหารภรรยาไปแล้ว ผู้เป็นพ่อจึงได้โทรแจ้งกับเจ้าหน้าที่แต่ก่อนหน้านั้นก่อนหน้าที่พ่อของเจคอบจะโทรมาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังพยายามสืบสวนหาตัวคนร้ายเจคอบเนี่ยก็ได้ส่งข้อความถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจแอนเดอร์สันเป็นระยะระยะเพื่อขออัปเดตคดีว่าการสืบสวนเป็นอย่างไรไปถึงขั้นไหนแล้วได้เบาะแสอะไรบ้างหรือยังหลังจากได้ทราบเรื่องตามที่พ่อของเจคอบได้โทรมาบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจได้โทรไปหาเจคอบสเปรย์เพื่อขอให้เขาไปพบกับเจ้าหน้าที่ที่กรมตำรวจแต่ว่าเจคอบสเปรย์บอกว่าตอนนั้นเขากำลังเมาอยู่จึงไม่ควรขับรถแต่เนื่องจากเจ้าหน้าที่อยากคุยกับเขาแทนที่จะให้เจคอบขับรถไปหาเจ้าหน้าที่เขากลับบอกให้เจ้าหน้าที่ขับรถมาที่บ้านของเขาเขามีอะไรจะบอกและเขาก็ยังส่งข้อความไปหาเจ้าหน้าที่แอนเดอร์สันเป็นข้อความแปลกๆว่าปิดไฟหน่อยนะเมื่อตำรวจเดินทางมาถึงบ้านพักของเจคอบตอนนั้นตำรวจยังไม่ได้บอกว่าพ่อของเขาโทรมาบอกอะไรกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ได้สอบถามเขาเกี่ยวกับเจมี่เจคอบเขาก็เริ่มบอกข้อมูลเกี่ยวกับเจมี่วินสันอดีตภรรยาของเขาให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจฟังซึ่งเขาก็อ้างเหตุผลพยายามทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าการเสียชีวิตของเจมี่นั้นมันเป็นอุบัติเหตุเจคอบบอกกับตำรวจว่าเจมี่นั้นเธอมีปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดและการเสียชีวิตของเธออาจมาจากการใช้ยาเกินขนาดและรถพ่วงที่เธออาศัยอยู่นั้นมันก็มีปัญหาเกี่ยวกับโพรเพนซึ่งก๊าซโพรเพนและก็ก๊าซบิวเทนเนี่ยเป็นที่นิยมนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงหุงต้มทั้งในอุตสาหกรรมแล้วก็ในครัวเรือนรวมถึงใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับยานยนต์แล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมด้วยนะคะเขาพยายามบอกกับตำรวจว่ารถของเธอมีปัญหาของก๊าซโพรเพนนั่นอาจเป็นอีกสาเหตุที่ทำให้เธอได้รับก๊าซแล้วก็เสียชีวิตตอนที่เจคอบกำลังหว่านล้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เชื่อในสิ่งที่เขากำลังพยายามอธิบายให้เจ้าหน้าที่ฟังอยู่นั้นโดยที่ไม่ทราบว่าพ่อของเขาเพิ่งจะโทรมาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเกี่ยวกับคำสารภาพของเขาดังนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่พยายามถามเขาเกี่ยวกับคำสารภาพของเขาที่เขาบอกกับผู้เป็นพ่อไปก่อนหน้านี้เมื่อเจคอบได้ฟังคำถามนั้นเขาจึงรีบวิ่งหนีเข้าไปในบ้านแฝดของเขาทันทีแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถตามจับกุมตัวเขาได้เจ้าหน้าที่ได้กดตัวเขาให้นอนราบลงกับพื้นช่วงนี้นี่เองที่เจคอบเนี่ยพยายามต่อสู้ดิ้นรนแล้วก็พยายามจะแย่งปืนพกประจำตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไม่ยอมจำนนเขาพยายามแย่งพยายามขโมยปืนของเจ้าหน้าที่ตำรวจซ้ำแล้วซ้ำเล่าตำรวจจึงต้องช็อตเขาด้วยปืนช็อตไฟฟ้าเพื่อให้เขาหยุดดิ้นหยุดต่อสู้หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงสามารถสวมกุญแจมือกับเขาได้ และขอให้แพทย์ตรวจดูอาการของเขาหลังจากถูกช็อตด้วยปืนไฟฟ้าด้วย เพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะปลอดภัยดี ต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าตรวจค้นบ้านของเขาแล้วก็พบว่าเขามีอาวุธปืนอยู่หลายกระบอกในห้องที่ก่อนหน้านี้เจคอบกำลังพยายามที่จะวิ่งเข้าไปในห้องนั้นก่อนถูกรวบตัวได้ ซึ่งถ้าหากเจ้าหน้าที่ช้าไปกว่านั้นไม่สามารถรวบตัวเขาได้ทันก่อนที่เขาจะวิ่งเข้าไปในห้อง ก็อาจจะเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นได้ หลังจากนั้นเจคอบสเปรย์ก็ได้รับการรักษาอาการบาดเจ็บ แล้วก็ถูกนำตัวไปส่งที่กรมตำรวจพูแมน ก่อนที่จะถูกส่งตัวไปที่เรือนจำวิทแมนเคาน์ตี้ เขาถูกควบคุมตัวในเรือนจำโดยไม่มีการประกันตัว หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจของกรมตำรวจพูแมนก็ได้นำตัวเข้าไปที่ศาลเคลื่อนที่เซฟดีโมเดิร์นวิลบนถนนฟิชในเมืองพูแมนเพื่อเข้ารับการพิจารณาคดี รองอัยการสูงสุดเลอโบกล่าวว่า ความหลงไหลความต้องการครอบครองเจมี่ของเจคอบนั้นทำให้เขาลงมือทำร้ายแล้วก็สังหารเธอในที่สุด หลังจากการแต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมานานเจ็ดปีที่ต้องจบลงเนื่องจากเจมี่ฟ้องหย่าในไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่เธอจะเสียชีวิต เลอโบกล่าวว่าเจคอบสเปรย์ไม่สามารถรับมือกับความจริงที่ว่าเธอจะก้าวออกไปจากชีวิตของเขาและความรู้สึกของเขานั้นยิ่งแย่ลงเมื่อรู้ว่าเธอได้พบกับใครบางคนในคืนก่อนที่เธอจะเสียชีวิต เลอโบกล่าวว่าหลักฐานต่างๆแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนและก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเจคอบนั้นหมกมุ่นอยู่กับเจมี่ โดยหลักฐานสำคัญก็คือการที่เจคอบได้ติดตั้งกล้องไว้ในรถพ่วงของเธอ โดยที่เธอไม่รู้ ซึ่งภายหลังแม่ของเขาก็ได้ให้การว่าเขาสะกดรอยตามอดีตภรรยาด้วยการติดกล้องที่รถพ่วงของเธอ อัยการเลอโบกล่าวเสริมว่าเจคอบสเปรย์โทรหาเจมี่วินสันสเปรย์มากถึง ยี่สิบ ครั้งในวันที่เธอเสียชีวิต ซึ่งเธอก็กดปฏิเสธสายของเขาไปมากถึง สิบเอ็ด ครั้ง เจมี่ได้ส่งข้อความถึงเจสสิก้าน้องสาวของเธอในเย็นวันนั้น เธอบอกว่าฉันแค่หวังว่าเจคอบเขาจะปล่อยฉันไว้คนเดียว แดนเลอโบ รองอัยการสูงสุดของเขตวิทแมน กล่าวว่าในชั่วโมงสุดท้ายและใน สิบห้า นาทีสุดท้ายของชีวิตเจมี่นั้น เต็มไปด้วยความรู้สึกมากมาย ราวกับว่าเธอกำลังถูกลงโทษ เธอมีทั้งความเจ็บปวด ความกลัว ความอัปยศอดสู ความเสื่อมเสีย ในขณะที่เธอกำลังถูกสัมภาษณ์งานทางโทรศัพท์ ในเวลานั้นเจคอบได้บุกเข้าไปในรถบ้านของเธอ จากนั้นเขาก็ทุบตีแล้วก็ล่วงละเมิดเธอ เขาใช้เวลาทำร้ายเธอในรถพ่วงนั้นเป็นเวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่ง จนกระทั่งในที่สุดเขาก็บีบคอเธอ ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ได้ขึ้นให้การเป็นพยานว่า เธอเสียชีวิตในเวลาเพียงแค่ห้านาทีหลังจากที่เขาลงมือกับเธอ แดนเลอโบกล่าวต่อไปว่าความหึงหวงของเจคอบนั้นเป็นเพียงการสะสมความโกรธหลังจากที่เจมี่ยื่นฟ้องหย่า เขาสะกดรอยตามเธอ ติดตามเธอ ติดตามข้อความของเธอและโทรหาเธอตลอดเวลาเพื่อคุกคามเธอจนกระทั่งวันที่เขาก่อเหตุฆาตกรรมเธอหลังจากเขารู้ว่าเธอไปพบกับผู้ชายคนอื่นเมื่อคืนก่อนเขาก็โกรธมากเขาต้องการควบคุมเธอเธอเป็นสมบัติของเขาในตอนแรกที่ทั้งคู่รักกันนั้นน่ะครอบครัวของเขาคิดว่าเจคอบเขากำลังมองดูเจมี่ด้วยความรักแต่เมื่อเวลาผ่านไปมันก็เหมือนกับว่าเขากำลังมองดูตัวเธอว่าเธอเป็นสมบัติล้ำค่าของเขาเหมือนกับเธอเป็นรถสปอร์ตคันหรูที่เขาเป็นเจ้าของแล้วก็ครอบครองเลอโบอัยการของรัฐบาลกำลังขอให้ศาลแห่งนี้ลงโทษจำคุกสูงสุดเป็นเวลา สามร้อยยี่สิบ เดือนบวกกับการกำกับดูแลตามที่กฎหมายกำหนด สามร้อยยี่สิบ เดือนนี้คิดเป็นปีก็ตก ยี่สิบหก ปี แปด เดือนนะคะ ในการพิจารณาคดีนักพยาธิวิทยาที่ชื่อว่านอร์แมนเทิร์ตได้ขึ้นให้การและก็กล่าวต่อศาลว่าเจมี่วินสันสเปรย์เสียชีวิตจากการถูกกดทับที่คอและเขาสังเกตเห็นบาดแผลจากของแข็งหลายแห่งซึ่งเกิดขึ้นในขณะที่เธอยังมีชีวิตอยู่รวมถึงรอยฟกช้ำตามส่วนต่างๆของร่างกายของเธอหลังจากการขึ้นให้การของอัยการและก็นักพยาธิวิทยาทนายความฝ่ายจำเลยของเจคอบก็ได้ขึ้นโต้แย้งว่าการฟ้องร้องเจคอบนั้นอาศัยเพียงการคาดเดาเท่านั้นเนื่องจากไม่มีพยานเห็นเหตุการณ์ตอนเกิดเหตุไม่มีใครเห็นว่าเจคอบเป็นผู้ก่อเหตุและตัวเจคอบเองเขาก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านของอดีตภรรยานานพอที่จะก่อเหตุโจมตีขนาดนั้นแต่อย่างไรก็ตามอัยการได้บอกกับศาลว่าเจสันสเปรย์ได้โทรศัพท์ไปหาพ่อของเขาเพื่อสารภาพถึงอาชญากรรมที่เขาได้ก่อขึ้นและคนขับรถส่งของของโดมิโนพิซซ่าก็ได้ระบุตัวของเจคอบว่าเขาอยู่ในที่เกิดเหตุจริงๆในการพิจารณาคดีสมาชิกครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆของเจมี่วินสันหลายคนเนี่ยก็ได้ขึ้นกล่าวต่อศาลเพื่อแบ่งปันความเศร้าโศกความสูญเสียของพวกเขาด้วยเช่นกันเริ่มจากทรอยวินสันพ่อของเจมี่เขากล่าวถึงเจมี่ว่าเธอเป็นแสงสว่างเธอเป็นหญิงสาวที่มีความสามารถและมีความกล้าหาญซึ่งอีกไม่กี่สัปดาห์เธอก็จะสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทแล้วเขากล่าวกับเจคอบอดีตลูกเขยของเขาว่าเจคอบผมเคยไว้ใจคุณผมรักคุณผมต้อนรับคุณเข้ามาในบ้านของผมเข้ามาในครอบครัวของผมและตอนนี้มองดูสิ่งที่คุณทำสิทรอยผู้เป็นพ่อนั้นยืนอยู่ต่อหน้าชายผู้ฆาตกรรมลูกสาวของเขา เขาพยายามทำให้เจคอบเข้าใจว่าการเสียชีวิตของเธอส่งผลกระทบต่อครอบครัวของเขาอย่างไร ในขณะที่วินสันพูดนี้เสียงของเขาก็เริ่มดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆ มันเต็มไปด้วยความรู้สึกและอารมณ์ เขาชี้นิ้วไปที่เจคอบสเปรย์ซึ่งนั่งอยู่ข้างหน้าแท่นพิจารณาคดีในชุดนักโทษสีขาวส้มเจคอบตอนนั้นเอาแต่ก้มหน้า ทรอยวินสันจึงถูกทนายความของเจคอบสเปรย์คัดค้าน โดยที่ทนายความของเจคอบบอกว่าทรอยนั้นพยายามกดดันลูกความของเขา โดยพยายามพูดคุยกับลูกความของเขาโดยตรง แต่ผู้พิพากษาก็ไม่ได้ฟังคำทัดทานนั้น ก็ยังคงปล่อยให้ทรอยผู้เป็นพ่อพูดในเชิงมีอารมณ์ของเขาต่อไป และในตอนจบทรอยก็กล่าวว่าขอให้พระเจ้าทรงเมตตาจิตวิญญาณของคุณเจคอบสเปรย์ทรอยกล่าวสรุป และเมื่อถึงคิวของซูซานเทสผู้เป็นย่าของเจมี่วินสัน ซูซานก็ได้กล่าวว่า ความเศร้าโศกคือราคาของความรัก ทุกคนต้องจ่ายราคานั้น เธอบอกกับผู้พิพากษาว่า เธอไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ชายที่ควรจะรัก แล้วก็ทนุถนอมดอกเดฟฟอดิลตัวน้อยของเธอ จึงต้องฆาตกรรมเธออย่างโหดร้ายการกระทำของเจคอบเปรียบเสมือนคลื่นสึนามิที่ซัดเข้ามาท่วมครอบครัวของเธอ และคุกคามทุกคนให้รู้สึกเหมือนกับกำลังจะจมน้ำ ซูซานเทสผู้เป็นย่ากล่าวว่า ฉันจะไม่ได้ยินเสียงเจมี่วิ่งเข้ามาทางหลังประตูอีกต่อไป เราจะไม่มีวันได้นั่งดูพระอาทิตย์ตกที่ระเบียงหลังบ้านอีกแล้ว ส่วนแอมเบอร์มัวร์พี่สาวของเจมี่วินสันสเปรย์มีข้อความสั้นๆถึงศาลเพื่อกล่าวถึงผลกระทบของการเสียชีวิตของน้องสาวเธอสำหรับครอบครัวของเธอว่า สัตว์ประหลาดที่น่ากลัวที่สุดไม่ได้อยู่ที่ใต้เตียงของคุณ สัตว์ประหลาดที่น่ากลัวที่สุดคือสัตว์ประหลาดที่อยู่ในรูปถ่ายของครอบครัวของคุณ และสัตว์ประหลาดที่เคยอุ้มลูกๆของคุณเธอยังบอกอีกว่าลูกๆของฉันไม่ได้ขอให้ฉันตรวจสอบดูตู้เสื้อผ้าว่ามีสัตว์ประหลาดแอบซ่อนอยู่ในนั้นหรือไม่ แต่พวกเขาถามฉันว่าเจคอบยังอยู่ในคุกหรือไม่ ในส่วนของฝ่ายจำเลยได้ให้เหตุผลว่าควรจะลดโทษให้กับเจคอบ โดยอ้างว่าการฆาตกรรมนั้นเป็นอาชญากรรมที่เกิดขึ้นจากการบันดาลโทสะ และเจคอบสเปรย์ได้กล่าวขอโทษต่อศาลและก็ต่อครอบครัวรวมถึงเพื่อนๆของเจมี่ทุกคน เขากล่าวว่าผมทำและผมจะจมอยู่กับผลที่ตามมาจากการเสียชีวิตของเจมี่ตลอดไป ผมมองไม่เห็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกับทุกคน นี่เป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้น และผมจะทำทุกอย่างเพื่อแก้ไขมัน ผมคิดถึงเธอทุกวัน และคิดถึงเธอมากขึ้น เขากล่าว และในที่สุดวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี สองพันยี่สิบห้า หลังจากการปรึกษาหารือกันนานกว่า สี่ ชั่วโมง คณะลูกขุนของวิทแมนเคาน์ตี้ก็ได้ตัดสินให้เจคอบสเปรย์ ชายชาวพูแมน มีความผิดฐานฆาตกรรมภรรยาที่แยกกันอยู่ของเขา เมื่อฤดูใบไม้ผลิปีที่ผ่านมา ก็คือปี สอง พันยี่สิบสี่ นะคะคำตัดสินดังกล่าวถือเป็นบทสรุปของการพิจารณาคดีโดยคณะลูกขุนที่กินเวลาในการพิจารณาคดีนานกว่า สอง สัปดาห์ ซึ่งจัดขึ้นที่ศาลชั้นสูงของเขตวิทแมน โดยมีพยานมากกว่า สามสิบ คนขึ้นให้การเป็นพยานกล่าวโทษเจคอบสเปรย์ โดยคณะลูกขุนซึ่งประกอบด้วยชาววิทแมน เคาน์ตี้จำนวน สิบสอง คน ได้ถกเถียงหารือกันในช่วงบ่ายของวันพฤหัสบดี ก่อนที่จะกลับมาพร้อมกับคำตัดสิน การพิจารณาคดีเริ่มต้นด้วยคณะลูกขุน สิบห้า คน แต่ก็มีคณะลูกขุน หนึ่ง คนที่ได้รับการยกเว้น และคณะลูกขุนอีก สอง คนทำหน้าที่เป็นคณะลูกขุนสำรอง และก็ไม่ได้มีส่วนร่วมในการตัดสิน การอ่านคำตัดสินทำให้ผู้ฟังจำนวนมากถึงกับหลั่งน้ำตา ครอบครัวของเหยื่อจำนวนมากในห้องพิจารณาคดี ต่างแสดงปฏิกิริยาทางอารมณ์เมื่อทราบว่าเจคอบมีความผิดทางอาญาสูงสุด ผู้พิพากษาแกรี่ รีเบแห่งเขตวิทแมน ตัดสินจำคุกเจคอบสเปรย์เป็นเวลา ยี่สิบหก ปี และจะต้องถูกจำคุกในชุมชนอีกเป็นเวลา สาม ปี หลังจากได้รับการปล่อยตัวนี่คือบทลงโทษสูงสุดที่รัฐวอชิงตัน อนุญาตให้ลงโทษจำคุกนักโทษได้ รวมๆแล้ว เขาจะถูกจำคุกประมาณ ยี่สิบเก้า ปีนะคะ การพิพากษาครั้งนี้ถือเป็นอีกก้าวหนึ่งของการก้าวสู่ความยุติธรรมสำหรับเจมี่วินสัน และก็ถือว่าเป็นกระบวนการพิจารณาคดีครั้งสุดท้ายสำหรับผู้พิพากษาลีเบก่อนที่เขาจะเกษียณอายุ เอาละค่ะป้าอุ้มชอบคำพูดของพี่สาวของเจมี่มากๆเลย ที่บอกว่าสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวที่สุดนั้น คือสัตว์ประหลาดที่อยู่ในรูปถ่ายของครอบครัวของคุณ เอาละค่ะ คดีนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ สุดท้ายนี้ป้าอุ้มต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้าอุ้มทุกๆท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับชม การกดไลค์ การกด Subscribe และที่สำคัญที่สุด ขอบคุณจริงๆค่ะ สำหรับทุกๆคอมเมนต์ แล้วก็ทุกๆการแชร์ แล้วก็ขอบคุณที่สุดสำหรับสมาชิก แล้วก็สำหรับ Super Thanks ที่ เอฟ ซี มอบให้ป้าอุ้มนะคะ สุดท้ายนี้ป้าอุ้มต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณ แล้วก็สวัสดีค่ะ